ยินดีต้อนรับสู่รายการ PHU Chanel ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์ครับ อ่า จะเรียกแวร์ก็ได้นะ ซอฟต์แวร์เรื่องของคุณเถอะตามถนัด โอ้โห เปิด โอ้โห เสียงดังจัด กระตุก ยัง ยัง ผมทำสถิติใหม่ได้แล้วล้านกว่า ฮ่าฮ่าโคตรจะเสียน ใครบอกแล้วโกง เออพอดีว่า เคทีเนอร์เขาเก็บเงินได้แค่หนึ่งพันฮะผมจะทำให้ดู มากกว่าเขาผมทำได้ โถ่ย อะไรอย่างเงี้ยคือ อะไร อะไรเอือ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  เอิมดูทองดิ นี่แหละ อ๋อโอเค แล้วเราก็วิ่งอ่ะโอเค โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย เอาตาม เอาดิ ตามเอาอยากตาม อยากตามตามโอ้ เอาเอาไปเอาไปเอาไปไป ไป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  เฮ้ย มันกดไม่ได้เออนี่ อ่ะฮะรอตำรวจมา แล้วเราก็ทำแบบนี้ฮ่าฮ่าแกล้งมัน ว้าว อะไร โอ้โห เสียไม่พออย่ามาครับ โอ้โห โอ้โหเออ โอเค โอเครองเท้าเรายังไม่เก็บครับ ถ้าเก็บไปมีอันตราย อ่า ทดลอง นี่เอาไง เอาไง วับกับวับโอ้โห อย่างเซียนบอกเลย นี่เก็บให้ดู วับ โอ้ยังเทพออฟฟอร์ชัว ฟิวชั่นฮ่าฮ่า โอ้ ว้าวว้าว เออเออกระแทกกับตำรวจมา อ่ะใช่ใช่ใช่ ตุ้มอ้าว ฮ่าฮ่าใครบอกเราเมื่อกี้แกล้งครับ เดี๋ยวเราจะทำให้กุญแจมันหมด โอเค โอเค ฮ่าโคตรเซียนบอกเลยรอดแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อวิ่งวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปได้ไงล้านกว่าฮะ วิ่งไปได้ไง โอ้โห อี พวกนี้มันวิ่งกากกันมาก โดยเฉพาะเคทีเนอร์ครับ โคตรกาก ช่องเพื่อนผมนะ เค ที เนอร์ เค ที อี เอ็น เว้น เอ็น อี วาย เขาก็เล่นเล่น cast เกมเลยนะครับ cast เกม cast อะไรของเขาไม่รู้ cast พวกไมครับพวกอย่าง ซอฟต์แวร์ แต่เอ่มถือว่า เอ่ม อ่า เอาง่ายๆคือไป ติดตาม เค ที เนอร์ เอาง่ายกว่า เออ เกมนี้ก็ขอให้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เรื่องของคุณเถอะ แต่ผมอยากได้ไลค์มากฮะ แล้วผมก็จะเล่นไปเล่นไหมครับ ไม่ครับ ของผมนี่ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เป็นของแท้ อ่า โอ้โห อือหือ โอ้โห โอ้ชะ อย่างเซียน นี่ กว่าแล้ว โอ้โห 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 อะไรพี่ อะไร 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 อี อ้าว เพื่อ อื้อหือ มันค้าง เออ กี้มันค้างผมเลยใช้ มัน ฮ่าฮ่า อย่างเซียน โอ้โห มา มา ตำรวจคุง วับ เคยบอกว่าจะไปยอมปะทะโลก เฮ้ย ร่างกายต้องการปะทะครับ ปะทะกับเหรียญ อือหือ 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 โอ้ โอ้ โอ้โห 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 คุณต้องเข้าใจนะครับว่าเกมนี้เคทีเนี่ยเขากาก กากไร้ไส้อะ ฮะ เดี๋ยวเราจะไปแก้เคทีเนอร์กันครับ <laughs> อืม เอาดี เอาอีกแล้ว โอ้โห ไม่ใช้เราเก็บบอร์ดงอน มันเปลืองเข้าใจไหมฮะ สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันเปลืองเข้าใจไหม อืม โอ้โห เออ จุบ เราจะใช้เก็ตบอร์ดอย่างคุ้มค่า ว้าวครับ ว้า เชื่อไหมถึงไม่ใช้เก็ตบอร์ดผมก็วิ่งได้ล้านกว่า ก็จะ โอ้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  ไม่ใช่เก็ตบอร์ดแล้วมันอันตราย บอกเลย เป็นไรไม่รู้ผมชอบใช้เก็ตบอร์ดไม่มีเก็ตบอร์ดมันอันตรายมาก ฟิววับวับวับ โอเคครับ โอเคครับโอติโทโทพัง อาชาอาเช โอ้โห โอ้โห ตำรวจ ตำรวจคุง เออสเก็ตบอร์ดเหลืออีกห้าอัน ห้าเป็นไง พันกว่า เออเฮ้อ โอเค อือฮึนี่เป็นไงล่ะ ตึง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  ตึง กิ้งกิ้งกองกะกะกิ้งกิ้งกอง โอเค เชื่อไหมอะเคทินเนี่ยดูผมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> เออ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 เรียบร้อยครับ โอ้โหได้พันห้าแล้วเราจะเก็บให้ได้สองพันห้า ไปไป ไปไปไป go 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 เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลย โอ้โหสถิติตัวเองอีกเก้าหมื่นกว่า บ้าละ อือหือ เก้าหมื่นแปดโอ้โหเอาเข้าไป เอาตามที่มึงสบายใจอะโพ โอ้โหหล่อสักไก่เลยกู ไม่พูดเอ้ยทำหาหอกอะไรไม่รู้โคตรจะไกล เชื่อไหมว่าผมเก็บได้สองพันเออถู อืมเป็นไง บอกแล้วจะไม่มีเก็ตบอร์ดของเสียนได้ อะไรอะไรของพวกคุณ ฟาปับไม่อย่างนี้เลย โอเค เอาเอาเข้าไปเล่นไหมผมเล่นถึงสามพันได้ แต่ตอนนี้แค่สองพันให้รอดก่อน เออเถอะ เคทีเนี่ยเขาใช้เก็ตบอร์ดไม่เป็นวิธีใช้เก็ตบอร์ดก็คือ double click ครับ double click สองทีจบ เอื้อเอื้อแต่ตอนที่ใช้ไปแล้วแล้วขึ้น รูปสเก็ตบอร์ดอยู่กดไม่ได้นะเชียโอ้ย โอ้โหโอ้โห คือ ตายฮะโอ้ได้สองพันยี่สิบฮ่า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  ชนะอย่างทีคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าฮะ